มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว เช่นเคยค่ะ กับเรื่องราวที่จะช่วยทำให้สังคมของเรามีความสุขและมีรอยยิ้ม ในการให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อน ด้วยการแบ่งปัน และการหยิบยื่นโอกาสดีๆ ให้แก่กันและกัน นี่แหละช่วยทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
วัดซับน้อยเป็นวัดเล็กๆ อยู่ห่างไกลจากความเจริญ และไม่ค่อยมีงบประมาณที่จะมาในการบูรณะสักเท่าไหร่ และในตอนนี้ทางวัดได้เกิดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเมรุ หรือเตาเผาวัดที่ได้สร้างมาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว ได้เกิดชำรุดทรุดโทรมแตกร้าว หลายจุดและมีปัญหาในการเผาศพ เมื่อทางญาติโยมได้นำศพมาเผาที่วัดก็จะมีเศษอิฐร่วงลงมาในเตาเผาและกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาตามรอยแตกร้าว รบกวนผู้คนที่มาร่วมงาน และกลุ่มควันยังลอยไปในหมู่บ้านใกล้วัด จึงทำให้ชาวบ้านใกล้วัดได้รับความเดือดร้อน จึงเป็นการเร่งด่วนที่ทางวัดจะต้องรีบบูรณะซ่อมแซมเตาเผาใหม่ ถ้าช้าไปอาจเกิดอันตรายเสียหายมากกว่านี้
สิ่งสำคัญที่สุดคือตอนนี้เมรุเราได้ชำรุดทรุดโทรมซึ่งเวลาเผา มันจะมีกลิ่นออก มีควันออกตามปล่องตาม รอยแยกของปูน กลัวจะเกิดปัญหาและเกิดมลพิษภาวะ รบกวนชาวบ้าน
โดยใช้งบประมาณ 100,000 เศษ ทางเจ้าอาวาสวัดซับน้อย และคณะกรรมการจึงได้ประชุมปรึกษา และมีมติให้ทางวัดได้บูรณะซ่อมแซมเตาเผา และทาสีเมรุใหม่ เพื่อได้ใช้ในการสงเคราะห์ญาติโยมที่มาใช้บริการในการฌาปนกิจศพ เพื่อเป็นประโยชน์กับชาวบ้านต่อไป
เพราะวัดเราเป็นวัดที่ ยากไร้แล้วก็อยู่ใน เขต ชนบท จึง ไม่มีปัจจัยที่จะมาทำ จึงขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อย ตามจิตศรัทธาช่วยกันบูรณะเมรุแห่งนี้ เพื่อสงเคราะห์กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วสืบต่อไป
ทางวัดซับน้อยเพียงแค่หวังได้บูรณะบ้านหลังสุดท้ายให้ผู้วายชนมีฌาปนสถานสมบูรณ์ส่งดวงวิญญาณผู้วายชนให้ดีที่สุดในครั้งสุดท้ายร่วมบริจาคสมทบทุนซ่อมแซมบูรณะเตาเผาและทาสีเมรุใหม่ได้ทางบัญชีของวัดโดยตรงเลยนะคะ เพียงครั้งสุดท้ายก่อนลาลับแม้ร่างดับไร้ชีพอันสิ้นสูญขอบ้านหลังสุดท้ายที่สมบูรณ์ช่วยเกื้อหนุนผลบุญจงนำพา และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. เอ็มเฮิร์ฟดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ